สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลข แปดหนึ่ง กับเลขแปดศูนย์มาให้ท่านผู้ชมได้ พิจารณา นะคะ ได้พิจารณาว่า เลขแปดหนึ่งกับเลข แปดศูนย์นี้ จะมีโอกาสเข้าหรือไม่ เลขแปดกับเลขหนึ่ง กับเลขศูนย์มีโอกาสที่จะ เข้า แอดคิดว่าจะฟันธงเลข สามตัวนี้นะคะ หนึ่ง แปด แล้วก็ศูนย์ ฟันธงเลขบนล่างนะคะ แปด หนึ่ง แล้วก็แปดศูนย์ เรามาพิจารณาไป พร้อมๆกันนะคะ พระเอกตัวจริง นะคะให้มาแปดศูนย์นะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะคะพระเอกตัวจริง เลขทรงพลัง เลขทรงพลังก็ให้มาแปดหนึ่งเช่นกันนะคะ อันนี้ก็ แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เป็นเลขเด่นที่ความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็น เลขแปดหนึ่งกับเลขแปดศูนย์